สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันวันนี้จันทร์ ยี่สิบห้า กันยายนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนกันยายน แล้วก็ไตรมาสที่ สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาทองคำเองยังคงปรับตัวได้อย่างน่าสนใจทีเดียวโดยเฉพาะราคาทองคำไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำสถิติใหม่แล้วนะครับ สามหมื่นห้าสิบ บาท gold spot ก็ยังคงไม่ไปไหน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สัปดาห์นี้มีหลายเหตุการณ์ที่ยังต้องติดตามนะครับ ทั้งในการประชุมกนง.รวมถึงตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า พี ซี อี แล้วก็มี จี ดี พี ของสหรัฐด้วยนะครับ ผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรนะครับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion ไปดูมุมมองการลงทุนของทาง Shining Gold และคุณวิโรสินีเลยครับ ไปดูกันว่าทองคำลงมาพักฐานแถว สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ โอกาสที่จะขึ้นไป สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาท มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ ส่วน gold spot เองช่วงนี้ยังวนเวียนแถว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า จะ rebound ขึ้นไปหรือว่าจะลงไปทดสอบ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ไปฟังมุมมองกับคุณวิโรสินีเลยครับ สวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองไทยเริ่มอ่อนตัวลงมาแล้วครับทิศทางสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงครับ
ถ้าเป็นแยกเป็นทองไทยกับ Gold Spot นะ
อืม
ทองไทยเนี่ยจะเริ่มซึมลง แต่ Gold Spot เนี่ย
ครับ
sideway ออกด้านข้างนะคะ
อือฮึ อย่างทองไทยไปรับกันแถวไหนดีครับ
ทองไทยที่น่ารับก็จะมี สามสองหกร้อย ค่ะ อันนี้คือเล่นรอบ แล้วก็อีกทีหนึ่ง ถ้าจังหวะบาทแข็ง แต่ spot ยังคงพักตัวอยู่ก็อาจจะได้
อืม
สามสองสี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่าไม่ไม่ได้ confirm ว่าอาจจะได้เห็นนะคะ
ครับ
แค่เผื่อไว้เฉยๆ
แล้วไป take profit กันแถวไหนครับทองไทย
เออรอบเขายังไม่ได้กลับเขาพักฐาน เพราะฉะนั้นการสวิงของเขาอะจะได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทแค่นั้นเอง สมมุติเราได้สามสองหกร้อยเราอาจจะทำกำไรแค่ สามสองแปดร้อย ถ้าได้
อือฮึ
สามสองสี่ร้อยห้าสิบ ก็ทำกำไรก็ไม่เกิน เจ็ดร้อย ค่ะ
ถือยาวได้ไหมครับ ถือไป สามหมื่นสามพัน ไปรอ New High อะไรเนี่ยไหมไหวไหมครับ
ถ้าคนระยะกลางกับยาวถือยาวได้
อ่าโอเค
แต่ถ้าเกิดคนระยะสั้น พอเวลาเขาผ่านลงไปแบบสวิงรอบไป take profit แล้วเขาย่อลงมาทำ low ที่ต่ำลง high ต่ำลงเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เราติดหรือเปล่า
<chuckles> ครับ
ถ้าระยะสั้นจะรู้สึกแบบนั้น แต่ระยะกลางกับยาวคิดว่าไม่ติดค่ะ
อืมๆ อืม ก็ ก็ยัง ก็ยังน่าลุ้นเปล่าครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไปได้สัก สามสองสี่ห้าศูนย์ เนี่ย ยังลุ้น สามสาม ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
ยังพอลุ้นได้เลย เพราะว่าช่วงเนี้ย จังหวะสัปดาห์เนี้ย บังเอิญว่าเราจะมีประชุมกนง.ด้วยแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยด้วย
อากำลังจะถามเลย
ก็เลยทำให้บาทแข็งมา
อือฮึ
ถือว่าเป็นจังหวะที่ที่ผ่านมาคือบาทอ่อนใช่ไหม ราคาไทยมันไล่ขึ้นไป
ครับ
สามหมื่นสามพัน ตอนเนี้ย
อืม
บาทเริ่มพัก แต่เราก็มองว่าเป็นการพักแค่ชั่วคราว แล้วก็กลับอ่อนอีกทีนึง ก็เลยมองว่าอ่ะเป็นจังหวะที่ดีเลย ราคาไทยมันก็เลยจะต่ำลงแค่นั้นเองค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าได้
บาทมอง บาทมองมาแถวไหนอะครับ พักลงมาแถวไหนได้ครับ
ถ้าพักเขาจะพักมา สามสิบห้าจุดแปดศูนย์
อ๋อ ก็เป็นแนวเดิมใช่ไหมครับ
กับหกแปด ใช่ค่ะ เป็น เป็นแนวเดิมค่ะ เพราะว่าเขาทำ channel เป็น
อือฮึ
up trend channel แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยเขาขึ้นไป test แล้วเขาไม่ผ่าน อ่า สามสิบ เขาไม่ผ่าน สามสิบหกจุดสามสาม เนอะ รอบนี้เขาจะเป็นรอบพัก
อืม ๆๆอือฮึ
ซึ่งการพักรอบนี้ถ้าลงมา สามสิบห้าจุดเจ็ด ไม่หลุดเขาจะทำ new high ใหม่ ที่สูงกว่าเดิม
อ๋อ
แต่ค่อยๆไต่นะคะ แต่สัปดาห์นี้เรามองว่าเป็นรอบพักมากกว่า
กรอบเงินบาทนี้ทาง Shining ให้เท่าไรอะครับ สูงสุด ถ้าเกิดหลุดตรง สามสิบหก ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ขึ้นไปเนี่ยครับ
ถ้าทะลุขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มอ่อนเป็นอีก
ใช่
step หนึ่งคือ สามสิบหกจุดสี่ศูนย์ ถึง ห้าสิบ คือเขาจะทำ
อา
channel ขึ้น channel ขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ได้อ่อนแบบ แบบขึ้นไปแล้วขึ้นไปเลย มันจะมีอ่อนปุ๊บ แล้วก็ลงพัก
ครับ
แล้วก็อ่อนใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ รอบใหม่เขาก็จะเป็นถ้าสร้างฐานเสร็จแล้ว รอบใหม่ที่เขาจะขึ้น เขาจะทำ new high สูงกว่าเดิม ก็อาจจะไม่เกิน สามสิบ ตังค์
อือฮึ
จากเดิม จากเป้าเดิมอะค่ะ แต่ใช้เวลาอยู่ค่ะ ไม่ ไม่ใช่สัปดาห์นี้
อ๋อ เอ๊ย แล้วตรง สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาท นี่ถือว่าสูงสุดยังครับ? อาจจะมีมีมีโอกาส
คิดว่ายังค่ะ
มีโอกาสสูงกว่านี้ไหม?
มีโอกาสสูงกว่านี้ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเร็ว ๆ นี้ เพราะว่าอันนี้คือรอบพักสุด
อา
คือราคาไทยเนี่ยเขา
ครับๆ
Sideway ออกข้าง แล้วเขา ลักษณะของอาการเขาปกติ ถ้าเขามีการชูดแรง ๆ แล้วเขาติดต้าน แล้วเขาจะออกข้าง จะซึมลง ก็จะมีการกด High กด Low
อืม อืม
แล้วแต่ แต่ แต่กด High กด Low เนี่ยมีสวิงรอบให้เล่นนะ ได้แค่สองร้อย
ครับ
ไม่เกิน สามร้อยเราจะเป็นอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราจะเคยเห็นว่าที่ผ่านมาจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วพอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ยืนฐานได้จริง ๆ อย่างเช่น อ่า สมมุติเราตีเสีย ถ้าสมมุติเขายืนฐาน สี่ร้อยห้าสิบ แล้วเขาจะไปจริง ๆ อะ เราจะเห็นรอบการแกว่งที่เกิน สองร้อย บาท สมมุติว่าเขาขึ้นไปต้านแรกเอา
อืม
ต้านแรกทะลุ ต้าน สอง เอาไม่อยู่ อย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะทะลุ สามหมื่นสาม อันนั้นคือสัญญาณที่เราจะดูคร่าว
อืม
ๆ หน้างานได้
แต่คงไม่พรวดพราดเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมา ใช่ไหม ที่อยู่ดี ๆ ขึ้นแบบ อืด ๆ ๆ ๆ เลย คง คงไม่มีอย่างงั้นแล้วใช่ไหมครับ?
สัปดาห์ที่แล้วบาทอ่อนเร็วมากต้องบอกว่ามันมันเป็นเพราะบาทเนาะเป็นเพราะบาท
ใช่ๆๆ อาๆๆ
บาทอ่อน แล้วพอบาทเขาหยุดปุ๊บ แล้วบาทเขาเหมือนกับว่าอ่อนแรงเกินไป แล้วเขาเริ่มคืนตลาด อย่างเงี้ย เราก็เริ่มเห็นราคาไทยสะท้อนความเป็นจริงมากขึ้น
ครับ อือฮึ
ลักษณะเขาก็จะค่อย ๆ ค่อย ๆขึ้น
คร
ค่อัยๆ
บๆ
ซึม อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะอย่างงั้น
อืม Gold Spot ล่ะครับ สัปดาห์ ปิดสัปดาห์ก็เป็น Doji มา อย่างงี้ทิศทางจะไปยังไงต่อครับ?
Doji ไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าเกิดดูจาก Doji ไม่ค่อยแข็งแรงแต่เผอิญว่าสัปดาห์ปลายเดือนนี้เขาจะมีเรื่อง
อืม
Government Shutdown ของอเมริกาเข้ามาเนาะ
อะฮะ
ถ้าเราดูจากทรงเนี้ย ถ้าเราจะล้อไปตามข่าวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่า เอ๊ย สหรัฐจะมีความเสี่ยง เอ่อ Government Shutdown หรือเปล่า เราก็ต้อง
ครับ
ย รอให้เขาย่อแล้วก็ Buy สำหรับ Gold Spot ราคาไทยย่อ Buy แต่ถ้าเกิดคนบอกว่า อะ อยากเล่นสั้นกว่าจะรอให้เขาไปถึง หนึ่งเก้าศูนย์แปด แล้ว Buy อย่างเงี้ย เล่นเล่นสั้นได้ไหม
อืม
ก็บอกเล่นสั้นได้ ก็คือ short สั้นเฉพาะ Gold Spot นะ
ครับ
อาจจะเป็น หนึ่งเก้าสองสี่ short แล้วก็เผื่อถัว สามสอง
ครับ
แล้วก็ลงมาปิด ให้ แนะนำให้ปิดก่อน หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เพราะว่า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เราต้องเริ่มกลับฝั่งเป็นฝั่ง long แล้ว
อา ครับ
ค่ะ
อือฮึ เอ่อ ปัจจัยมีอะไรต้องติดตามเป็นพิเศษบ้างครับ สำหรับตัว Gold Spot สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ปัจจัยรองก็จะมีตัวเลข จี ดี พี ของอเมริกาวันพฤหัสนะคะ แล้วก็พี
ครับ
ซี อี วันศุกร์ จี ดี พี เราอาจจะไม่ค่อยเน้นมาก เพราะว่าเขาคาดการณ์กลางๆเนอะว่าตัวเลขเขาจะออกมาประมาณ
ครับ
สองจุดสอง ซึ่งจะไปสะท้อนกับภาพที่เฟดเขาคาดการณ์ไว้แหละว่า
อืม
จี ดี พี ปีนี้จะดีขึ้นจากเดิมที่คาดการณ์ไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะออกประมาณ สองจุดหนึ่ง เงี้ย มันก็สะท้อนใกล้เคียงกัน
ครับ
แล้วก็เลยบอกมองว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไร
อืม
แล้วส่วน พี ซี อี ก็ไปเน้นเรื่อง ซี พี ไอ ไปแล้ว ก็อาจจะมองคร่าวๆ
อือฮึ
แต่สิ่งที่เราจะไปเน้นคือปลายเดือนนี้ก็คือวันที่ สามสิบ เนี่ย
ครับ
เรื่อง เรื่องความเสี่ยงที่จะ government shutdown มันจะมีเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ราคาลงเขาก็จะลงไม่ลึก แล้วเขาจะสะท้อนกลับขึ้นมา
อือฮึ สถิติไม่ค่อยมีเลยใช่ไหมครับคุณวิโรสินี Government Shutdown เนี่ย
เออ เขาจะมี เขาจะมีแบบหยุดแค่ไม่กี่วัน แล้วก็กลับมาเปิดใหม่
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่า เหมือนกับว่าต่อรองระหว่างทางสภาของอเมริกาเนี่ยระหว่าง
อือฮึ
Republican Democrat อะไรเงี้ย เขาก็จะต่อรองกันว่า เออ ถ้าเกิดงบประมาณตรงนี้ไม่ได้แล้วเขาจะ shutdown สุดท้ายแล้วเขาจะต้องกลับมาเปิด เพราะว่าสถิตินานสุดในยุคของทรัมป์ปลายปี สองศูนย์หนึ่งแปด เนี่ย ปิดนานสุดคือ สามสิบห้า วัน แต่สุดท้ายก็เปิดค่ะ เปิดอยู่ดี
อืม
แต่แค่ว่าไอ้คำว่าเสี่ยงจะปิดหรือปิดไปแล้วอะ
อือฮึ
มันจะเป็นแรงปัจจัยบวกกับทอง ให้ทองขึ้นได้ ประมาณนั้นมากกว่า
อืม
เราก็เลยมองว่าถ้าลงก็ลงไม่จริง เพราะข่าวมันยังค้ำอยู่
อือฮึ
ก็เลยดักซื้อ
ประเด็น ประเด็นเรื่องการปิดไตรมาสเองที่จะ จะส่งผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ถ้าเป็นส่งผลโดยตรง เรา เรามองว่าไม่ ไม่ใช่ประเด็นเท่าไรใช่
ไม่เท่าไรนะอืม
อ่า เน้นเป็นปัจจัยที่จะโฟกัสเป็นรอบต่อรอบดีกว่า
ครับ ผมขอย้อนไปสัปดาห์ที่ผ่านมา ไอ้ตัว บี โอ อี กับตัว บีโอ
ค่ะ
เจ
ค่ะ
ตรงนี้เองมีนัยยะอะไรเปล่าครับ?
ถ้าเป็น บี โอ อี เนี่ยเขาหยุดดอกเบี้ย แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้สิ้นสุดการขึ้นนะ เหมือนกับแค่หยุดชั่วคราว แต่จริงๆก็คือหัก เหมือนกับว่าหักการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เยอะมากๆ เพราะส่วนใหญ่เขามองว่ายังไงก็ต้องขึ้น
ขึ้นครับ
เพราะดอกเบี้ย หมายถึงว่าเงินเฟ้อเขายังสูง แต่สุดท้ายแล้ว
อืม
มันสะท้อนกลับมา เออ บอนด์เขาก็ไม่ดี ตลาดแรงงานเขาไม่ดี เขาอาจจะหยุดชั่วคราวเหมือนกับที่เฟดเขาหยุด
อืม
แต่เขาหยุดเร็วไปหน่อยอย่างเฟดเขาหยุดช่วงที่เงินเฟ้อเขาลงมาต่ำสี่แล้วอะ
ครับ อือฮึ ๆ
ก็เลยหยุดเว้นขึ้นสลับขึ้นใช่ไหมคะแต่รอบ
ครับ
แต่รอบของ บี โอ อี เนี่ยต่างกันตรงที่ว่าเงินเฟ้อเขาอยู่ หกจุดแปด เขาขอหยุดสลับขึ้นสลับขึ้นน่ะ
อืม
ซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบกับเงินเฟ้อในอนาคตก็ได้ แต่ว่าแสดงว่าเศรษฐกิจเขาภายในอ่ะ มัน มันค่อนข้างอ่อนแอ
ครับ
จนขึ้นต่อไปแบบทุกครั้งไม่ไหว
ไม่ไหว
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาขึ้นติดต่อกันไม่เคยพักเลย
ครับ อืมบี
ค่ะ
โอ เจ ล่ะครับ
เราก็เลย ถ้า บี โอ เจ เนี่ยก็เหมือนกับว่าเขากำลังอึดๆอยู่ เพราะว่าเขาเห็นจังหวะ
<chuckles> ครับ
อะ มาจังหวะดีด้วยตรงที่ว่า หนึ่ง เฟดคงดอกเบี้ยทำให้แก็ปสเปรดมันไม่ได้ห่างเพิ่มเนาะ
อา ครับ
แล้วก็ แล้วก็ บี โอ อี ก็คงดอกเบี้ยเหมือนกัน เหมือนกับว่า
อืม
เออ เขาก็มีใจชื้นอีก อีกสองฝั่ง เขายังคง เขาไม่ได้เร่งหนีไป
อือฮึ
ทำให้เราเห็นว่า เออ เยนแทนที่เขาจะอ่อนไปถึงเป้า เป้าที่ควรระวังคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ที่เขาบอกว่าเคยแทรกแซงอะแหละ
ครับ ๆ
ซึ่งมันมาถึงช้าลงตรงที่ว่า สอง ธนาคารกลางใหญ่เขายังคง
อืมไม่ขึ้น อืม
ใช่ เพราะฉะนั้น บี โอ เจ เขาก็เลย อะ นโยบายรอบเนี้ยก็ยังชะลอไปได้อยู่ ยังไม่ต้องเร่ง
อือฮึ
เร่งให้มันเกิดขึ้น ไม่งั้นคือมันจะเปลืองกระสุน
ครับ ๆ อือฮึ การ การ การหยุดขึ้นของธนาคารกลางหลาย ๆ แห่งเนี่ย มันสะท้อน
ค่ะ
อะไรว่า มัน มันถึง มันถึงรอบที่ต้องหยุดหรือยังครับ?
หรือว่าเป็นเพียงแค่หยุดแค่ชั่วคราวเพื่อรอดูสถานการณ์ต่าง ๆ
ถ้าเป้าหมายของเขาคือเงินเฟ้อ ถ้าเป้าหมายเขายังเหมือนเดิม เช่น เงินเฟ้อต้องกดให้ลง แล้วเป้าหมายเงินเฟ้อไม่ได้ขยับขึ้น เป้าหมายยังเป็น สองเปอร์เซ็นต์
อืม
สิ่งที่มันสะท้อนสุดท้ายเขาต้องกลับมาขึ้น แต่ปัญหาตอนที่เขาหยุดตอนเนี้ย
ครับ
มันมีไส้ในที่รู้สึกว่ามันมีความเปราะบางในตลาดอะไรหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วมันไปสะท้อนกับตลาดอสังหา ตลาดบ้านที่ต้องเผชิญ
อืม
แล้วมันจะเป็น Mortgage Back ต่อไปอะ ปัญหา Mortgage Back เขาก็เหมือนกับว่าค่อยๆเลี้ยงให้เขายืนได้
ครับ
ยืนได้ แต่ว่าพออยู่ตัวสักระยะหนึ่งอาจจะต้องมีการขยับกันใหม่เพื่อสู้กับเงินเฟ้อ หรือว่าถ้าเงินเฟ้อกลับมาดีดแรงๆ เขาก็ต้องกลับมาใช้ดอกเบี้ยที่แรงขึ้น
อืม
ซึ่งอันนั้นจะมีความเสี่ยง แต่แค่เขาพยายามประคองมันอยู่ค่ะ
อืม เลยทำให้ดอลลาร์ตอนนี้ก็ ก็ยังคงอยู่แนวโน้ม Up
ยังเป็นพระเอก
Up Trend ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ยังเป็นพระเอก ก็คือสุดท้ายแล้วต่อให้เฟดจะขึ้นและคงดอกเบี้ยเฟดก็ยังชนะที่อื่นอยู่
อืม
ก็คือยังสูงกว่าที่อื่นค่ะเฉพาะธนาคารหลักๆนะ
ร้อย ร้อยเจ็ด จะเห็นไหมครับ ดอลลาร์
มีสิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกัน เพราะยังเป็น
อืม
คือดอลลาร์ยัง ยังคงแบบ ยังมีคนมองว่าถ้าไปฝากเงินกับดอลลาร์ยังได้ผลประโยชน์ที่ดีกว่าใช่แล้วก็ในแง่ของเศรษฐกิจด้วยนะ
ได้ผลครับ ครับ
ยัง ยังดูดีกว่าที่อื่น
อืม ๆ ก็เลย
ก็ยังคงเอาไปแช่ได้อยู่
ก็เลยทองคำก็เลยไปไหนไม่ได้ไม่ไกลเหมือนกัน ถูกไหมครับ
ใช่
อะฮะ
ทองคำก็เลยถูกกด ถูกกดแบบให้
อืม
sideway ออกข้างจะขึ้นก็ไม่ขึ้นแรง
ครับ
จะลงก็ลงไม่ลึก เพราะว่าข่าวประปรายอย่างเช่น Government Shutdown มาแทรกพอดี
อาๆ
ถ้า ถ้าไม่ใช่ตัวนี้มาแทรกอาจจะมีการซึมลงได้บ้าง
ๆ ๆ
ได้บ้างมากกว่านี้ค่ะ
ครับ อือฮึ โอเค ขอ ขอสรุป อ่า กลยุทธ์ของทองไทยนิดหนึ่งกับ Gold Spot นิดหนึ่ง ยังไงดีครับ ทองไทย
ถ้าเป็นทองไทยเนี่ย จังหวะที่บาทเขาจะแข็ง สัปดาห์นี้เราก็เห็นว่าทองไทยน่าจะพักตัวได้
อืม
ก็รอเข้าเล่นรอบ
ไปรอ
สามสองหกร้อย ไปขายยังไม่เกิน สามสองแปดร้อย
ครับ
แล้วถ้ามีจังหวะได้เห็น สามสองห้าสิบ อาจจะเป็นบาทแข็งด้วย แล้วสปอตมีการพักพร้อมกัน
อืม
ก็คือถือว่าราคานี้ระยะกลางเก็บได้เลย
ครับ Gold Spot ล่ะครับ
ค่ะ ถ้าเป็น Gold Spot ถ้าอยากเล่นแบบ Play Safe ไม่อยากเหนื่อยมากแบบเข้าออกเข้าออกก็
อือ ๆ
รอย่อแล้วเข้า หนึ่งเก้าศูนย์แปด หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ
ครับ
ยังถือว่ามีรอบให้เล่นในกรอบ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ได้อยู่
อือฮึ
อาจจะ split มาคือมันไม่ได้หนีห่างจากต้านตรงนี้เยอะ ถ้าประเด็นเรื่อง
อือฮึ
Government Shutdown แบบไม่มีความเสี่ยง
ครับ
มันก็จะไม่ห่าง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนบอกว่า เออ กว่าจะไปถึง
สายซิ่งสายซิ่ง
หนึ่งเก้าศูนย์แปด อ่ะ สายซิ่งแบบเล่นสั้น เล่น short เฉพาะ
ครับ
Gold Spot นะเล่นได้
ครับ
ก็วันนี้ก็ยังพอมีจังหวะ อย่างเช่น หนึ่งเก้าสองสี่ ตอนเนี้ย
ครับ
ก็คือเปิดสถานะ short แล้วเผื่อไม้ถัวที่ หนึ่งเก้าสามสอง stop loss ที่ สามแปด แค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ ไม่ควรให้เขาทะลุไป ไม่งั้นเขามีโอกาสจะได้เห็น หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นเราตั้ง stop loss ไว้ แล้วก็ปิดก่อน
ครับ
อยาก อยากแนะนำให้ปิดก่อน หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ น่ะ เพราะเราจะกลับฝั่ง
อืม อือฮึ
ค่ะ
แล้วเกิดกลับฝั่งนี่ก็คือซื้อ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
ซื้อ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ถึงศูนย์แปด ค่ะ เป็นไม้แรก แล้วก็เผื่อถัว พันเก้า แค่นั้นเอง
ครับ ก็ไปรอ take profit แถว สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ไหมครับ
มันจะมีต้านย่อยที่ สามสอง จะย้อนทวนขึ้นมาเคยเป็นแนวต้านก็จะเป็นแนวต้านใหม่
อืม
ก็คือ สามสองสี่ศูนย์ ได้แค่นั้นนะคะ
อ๋อ ไม่
แต่ยังคิดว่ายังไม่เกิน
ไม่
ห้าศูนย์
ไม่เกิน ห้าศูนย์ เนาะ
ใช่ ยังไม่เกิน ห้าศูนย์ ค่ะ
โอเค ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ใกล้ชิดเลยนะครับ ทั้งในส่วนของทองคำในประเทศแล้วก็ทองคำในต่างประเทศนะครับ มีปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบเข้ามาพอๆกันเลย อย่างที่คุณวิโรสินีแนะนำมาครับ ทองคำไทยถ้าลงไปแถว สามหมื่นสองพันหกร้อย ก็เริ่มเข้าซื้อได้นะครับ ส่วนทองต่างประเทศเองสายซิ่งก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เปิด Open Short ลงมานะครับ ไป Take Profit กันแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม แล้วก็รอ Open Long กันแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ไป Take Profit แถว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วนสาย safe สายปลอดภัยรอย่อเลยครับ แถว หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ไป Take Profit กัน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก็เลือกกันดูครับว่ารับความเสี่ยงกันได้ขนาดไหน แล้วนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับ ถ้าที่ชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์แล้วก็ต้องขอบคุณคุณวิโรจน์สินิสดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion นะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ